รู้สึกเป็น
สวัสดีครับ ผมนายอภิรักษ์สายศิวานนท์นะครับ วันนี้จะมาใช้โปรแกรม CvET Frame นะครับ เป็นข้อสอบ midterm ของอาจารย์นะครับแต่แรกนะครับ เราจะเริ่มด้วยการทำ control เปิด control data นะครับ number of node ใส่ไปที่ 10 นะครับ number of element นะครับ เป็น 15 นะครับ material เป็นมี 2 อันนะครับ ต่อไปใส่เป็น node coordinate นะครับ จะมีที่จุด x นะครับ เป็น0ครับอันนี้เป็น1ครับ0 3 0นะครับ 5 0จุดที่5เป็น6 0นะครับ จุดที่6เป็น1นะครับ แล้วก็0.5จุดที่7เป็น3นะครับ แล้วก็1.5จุดที่8 5นะครับ แล้วก็0.5จุดที่9นะครับ จุดที่9เป็น1กับลบ3ครับ จุดที่10เป็น5ครับกับลบ3เราจะเลื่อนนิดหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะใส่เป็น nodal นะครับ อันนี้นะครับ ต่อไปครับใส่เป็น element นะครับ จุดเชื่อมนะครับอะไรก็จะเป็นจุดที่1นะครับ เชื่อมกับจุดที่2นะครับ จุดที่2เชื่อมกับจุดที่3จุดที่3เชื่อมกับจุดที่4 4เชื่อมกับ5ครับ5เชื่อมกับ8 8เชื่อมกับ7ครับ7เชื่อมกับ6เชื่อมกับ1นะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็น6เชื่อมกับ2แล้วก็เป็น6เชื่อมกับ3แล้วก็เป็น3เชื่อมกับ8แล้วก็เป็น8เชื่อมเอาเป็น7เชื่อมกับ3เลยครับ แล้วก็เป็น8กับ4นะครับ ไปเป็นเสานะครับ ก็เริ่มเป็นมี2 2เชื่อมกับ9ครับ แล้วก็4เชื่อมกับ10แล้วก็จะใส่ตรงนี้นะครับ เป็นมันเป็นคนละวัสดุกันนะครับ ที่เสาจะได้ตามนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะใส่เป็นที่ load นะครับ จะมีโหลดตรงที่จุดที่1นะครับ เป็น x เท่ากับโหลดที่จุด x เป็น3เป็นแนวแกน x เป็น3 y เป็นลบ3ครับ จุดที่ 6 นะครับ ต่อไป x เป็น 3 y เป็นลบ3นะครับ แล้วก็เป็นจุดที่ 7 นะครับ x เป็น 3 y เป็นลบ6แล้วก็มาเป็นจุดที่ 8 นะครับ จุดที่ 8 จะมีที่แค่แกน y นะครับ เป็น y เท่ากับลบ3แล้วก็จุดที่ 5 นะครับ จุดที่ 5 เป็น y เท่ากับลบ3โอเคครับ ต่อไปนะครับเป็น เดี๋ยวกูไปตัดออก ไม่ได้เหรอ
ได้หมด
โอเค ต่อไปเป็น material property นะครับ อันนี้มาเริ่มเป็น 2 ล้านนะครับ ที่อาจารย์ให้มาเป็น2กำลัง2คูณ10กำลัง6 KSC นะครับ เราจะใช้เป็นเปลี่ยนเป็นหน่วยตันต่อสแควร์เมตรนะครับ ได้เป็น 20 ล้านนะครับ ไปนะครับ ใส่ L นะครับ ที่เสาเดี๋ยวเรามาลองอันนั้นเดี๋ยวเรามาลอง analyze ดูนะครับ เริ่มด้วย displacement นะครับมันจะเคลื่อนตัวได้ตามนี้นะครับ เท่าที่เห็นก็จะเคลื่อนไม่มากครับ ต่อไปก็คือ axial force นะครับ ครับ max ที่เป็นบวกก็เป็น 1.838 ตันนะครับ เป็นลบ 13.261 ตันนะครับ ต่อไปเป็นดู shear force นะครับ นะครับ ที่ beam ก็เป็น 3.733 ตันนะครับ ที่คอลัมน์เป็น 4.877 นะครับเห็นไหมครับ ต่อไปดู bending moment ครับนะครับต่อไปเป็น reaction ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ มาดูเป็น overall นี้ครับ ซูมเอาโอเคจะได้ตามนี้นะครับ มาดูที่ element force นะครับ element force จะได้ตามนี้ครับ แล้วก็ไปดู reaction นะครับแนวแกนนี้ก็ตามนี้ครับ แกน y ขอบคุณครับ